หลังปี สองเจ็ดสองแปด นะครับ หน้าที่ของ Bitcoin จะเปลี่ยนเป็น Store of Value แต่ตอนนี้ยังเป็นสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ เสี่ยงที่ไหนก็คือ MicroStrategy เนี่ยเป็นคนทำให้เสี่ยง ถ้ามันจะไม่เป็นขาลง ปาฏิหาริย์ที่จะต้องเกิดก็คือในเดือนนี้หนึ่งแสนเนี่ยหนึ่งแสนสองพันเนี่ยขึ้นไปให้ได้นะมีสัญญาณขายนะแต่การสัญญาณขายแบบนี้แล้วถ้าลงเนี่ยหนักๆเนี่ยมันจะลงมาต่ำกว่า zero line เลยนะครับ กลายเป็นว่ามันก็แค่เป็นการปรับฐาน correct ใหญ่นะฮะแล้วไม่หลุด หกหมื่น ไอ้ หกหมื่น เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากไอ้เส้น หกหมื่น เนี่ยคือเส้นเนี้ยชี้ให้ดูบ่อยๆนะฮะ ห้าหมื่นเก้า หกหมื่น เนี่ยมันจะต้องไม่หลุดนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
โอเคละค่ะทองคำโอเคละค่ะ
ครับ เอาบิตคอยแล้วกันนะบิตคอยนะฮะเพราะวันก่อนก็เห็น
บิตคอย
อ่าวันก่อนก็เห็นนะ จำได้ไหมที่เราบอกว่า
เขาดูกลับมาแล้วค่ะอาจารย์
เห็นไหมที่เราบอกว่าไอ้แปดหมื่นสองนั่นมันจะเด้งขึ้นมานะแต่แต่พอพอมีมีคนไปโพสต์บอกว่าอ่ะทองจะลงไปไอ้บิตคอยจะลงไปหกหมื่นแม่งมาเลยไหนเมื่อวานมึงบอกหกหมื่นมาเลยมาเลยไม่ได้ฟังข้างในเลย
ค่ะ
เนื้อข้างในไม่ได้ฟังเลยว่าการลงมาแปดหมื่นสองนั้นมันจะต้องเด้งขึ้นไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
โซนที่เด้งขึ้นไปกีตาร์จำได้ไหมครับ เก้าหมื่นสอง เนี่ยมันอยู่ในบันทึกของกีตาร์อยู่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเก้าหมื่นสอง ไหมมันก็ เก้าหมื่นสอง เนี่ยมันก็ขึ้นมาจริงไงเออแทนที่จะไปฟังวิชาแล้วเอาไปใช้เนี่ยนะอ่ะกลับมาบอกว่าไหนมึงบอกว่า
ใช่
หกหมื่น <laughs> บอกว่าไอ้ หกหมื่น เนี่ยมันจะเกิดตอนไหนมันจะเกิดตอนปี สองเจ็ดสองแปด ตอนที่มันเกิดวิกฤตตามอะไรฮะถ้าใครเชื่อตามไซเคิลนะฮะนะครับของ Bitcoin เนี่ยมันก็อาจจะเกิดแถวๆนั้นแล้วเหตุผลอะไรมึงไม่ฟังเลยมึงมาถึงไหนมึงบอกว่า หกหมื่น <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นคราวที่แล้วก็ แปดหมื่นสองพัน นะครับ คราวนี้ก็เขาบอกงี้ถ้ามันจะไม่เป็นขาลงปาฏิหาริย์ที่จะต้องเกิดก็คือในเดือนนี้
ค่ะ
Bitcoin ในเดือนนี้เขาก็จะไม่เหมือนวันศุกร์นี้นะเขาจะมีเสาร์อาทิตย์อีกนะเพราะ Bitcoin เขามีเสาร์อาทิตย์นะฮะเขาบอกว่าอยู่จะต้องขึ้นไปปิดให้ได้นะครับ ในวันอาทิตย์เนี่ย นะครับ หนึ่งแสนเนี่ยหนึ่งแสนสองพันเนี่ยขึ้นไปให้ได้นะ นะครับอยู่ต้องไปปิดให้ได้หนึ่งแสนสองพันนะฮะ โอกาสที่จะขึ้นต่อไปเนี่ย นะครับ ก็มีโอกาส ครับหมายถึงว่าขาลงระยะยาวเนี่ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับ คือเรื่องมันเปลี่ยนไปเยอะนะหมายถึงว่าการวิเคราะห์ Bitcoin รอบที่แล้วก็รอบเนี้ยมันก็เปลี่ยนไปเยอะ พื้นฐาน Bitcoin เท่านั้นที่ไม่เปลี่ยนนะ คนเล่นก็เปลี่ยนนะครับ กฎหมายที่ออกมา Genius Act ก็ไม่ได้มารับรอง Bitcoin เลยนะ Bitcoin ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไอตัวพื้นฐานก็ยังเหมือนเดิมหน้าที่ทำอะไรก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ แต่หน้าที่กำลังจะเปลี่ยนนะหลังปีสองเจ็ดสองแปดนะครับหน้าที่ของ Bitcoin จะเปลี่ยนเป็น Store of Value แต่ตอนนี้ยังเป็นสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะครับ เสี่ยงที่ไหนก็คือ MicroStrategy เนี่ยเป็นคนทำให้เสี่ยง นะครับเป็นคนทำให้ทุกอย่างเนี่ยของ Bitcoin มันเสี่ยงเพราะเพราะว่า ทรัพย์สินของเขา เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็น Bitcoin ทรัพย์สินของบริษัทเขาที่เขาถืออยู่เป็น Bitcoin แม้ว่าไอ้เงินที่เขาเอามาซื้อเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นนะฮะ ที่ ที่มันจะต้องไปจ่ายคืนนะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์หุ้นหุ้นกู้แปลงสภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในระยะเวลาหลายปีแต่เขาบอกแต่มันทำให้คนอื่นหวาดระแวงเนาะ คนอื่นหวาดระแวงมันก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะคราวนี้เราดูว่าถ้า Bitcoin เนี่ย มันมีการ rebound แล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ time frame week เขาเรียกขาลงแล้วนะตามตามปา zero line แหละเป็นขาลงแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ time frame มันไม่ได้เป็นขาลงแต่มีสัญญาณขาย มีสัญญาณขายนะแต่การสัญญาณขายแบบเนี้ย แล้วถ้าลงเนี่ยหนักๆเนี่ยมันจะลงมาต่ำกว่า zero line เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าอันเนี้ย พื้นฐานมันเปลี่ยนเพราะนั้นการลงอันเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นลงมานะครับอ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังชัดๆนะลงมาแล้วไม่ตัด zero line หรอกนะครับ กลายเป็นว่ามันก็แค่เป็นการปรับฐาน correct ใหญ่ นะฮะ แล้วไม่หลุด หกหมื่น ไอ้ หกหมื่น เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากไอ้เส้น หกหมื่น เนี่ยคือเส้นเนี้ยชี้ให้ดูบ่อยๆนะฮะ ห้าหมื่นเก้า หกหมื่น เนี่ยมันจะต้องไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดมันแปลว่านะครับการนับคลื่นตรงนี้นะกีตาร์จะเห็นว่าเวลาเขานับคลื่นเนี่ยนะ ให้กีตาร์ดูนะฮะเวลาเรานับคลื่นเนี่ยถ้าถ้ามันเกิด divergence ทั้ง อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มันเกิด divergence แปลว่าไอ้หัวคลื่นนี้กับหัวคลื่นเนี่ยมันไม่ได้สูงกว่าแบบนี้มันแปลว่ามันจบแล้วมันจะปรับฐานแรงนะแต่นี่เราเห็นว่า มันไม่ divergence นะนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันลงเฉพาะระยะกลางนะอันนี้เขาเรียกระยะสั้นอันนี้ระยะกลางระยะกลางเนี่ยคนระยะกลางคิดว่ามันลงแต่คนระยะยาวเขาบอกว่ามันขึ้นนะ ครับเพราะอะไรเพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเนี่ย moving ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี มันอยู่สูงกว่า นะครับอยู่สูงกว่ามันแปลว่ามันเป็นไปได้หลายแนวมากนะครับ ก็คือ ถ้าเรานับอันนี้เราก็นับไปขึ้นสามมันก็บอกว่าไอ้สี่ห้ามหลุดหัวหนึ่งนะไอ้หกหมื่นเนี่ย นะครับ แต่มันอาจจะแปดหมื่นก็ได้นะมันจะขึ้นไปแต่จะแปดหมื่นหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่การ rebound ครั้งนี้ของคุณที่ขึ้นไปเนี่ยคุณไปทำ new high ก็ล่ะ ถ้าคุณทำ new high มันแปลว่าเฮ้ย มันมีขึ้นยืดตัวแล้วนะแปดหมื่นสองเนี่ยที่ลงไปมันจะเป็นแนวรับที่สำคัญของ Bitcoin ขึ้นมาทันทีเลยแล้วแล้วเรื่องอะไร <laughs> อาจารย์ก็ไม่รู้เพราะมันยังไม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin ถูกไหมครับ อ่ะฉะนั้น Bitcoin เนี่ย เราดูการ rebound ตรงนี้ว่าจะ rebound ไปได้เท่าไหร่ นะครับ แต่หน้าที่ของเราก็คือ เก้าหมื่นสองพัน ขายไปหนึ่งในสาม เก้าหมื่นห้าพัน ขายอีกหนึ่งในสาม แสนหนึ่งขายหมด โอเคป่ะ อ่ะเพราะเราเรานี่คือสไตล์เราสไตล์คนอื่น นะครับอันนี้อาจารย์จะยกเว้นสำหรับคนที่เขาถือบิตคอยน์ระยะยาวนะเขาไม่เกี่ยวนะ เขาก็หกหมื่นของเขามันมันเฉยๆอะนะครับแสนสองลงมาหกหมื่นเนี่ยเขาไม่คณามือเขาหรอกพวกนี้เขาถือด้วยความเชื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็เชื่อว่าเขาจะได้ผลตอบแทนนะ นะครับที่คุ้มค่ามากกว่าถือทองคำแท่งโอเคป่ะ ซึ่งถ้าจะฟังเรื่องนี้ต้องไปฟังยาวๆว่า Bitcoin อ่ะทำไมรอบเนี้ยมันจะทำผลตอบแทนให้คนถือเนี่ย มากกว่าที่ถือทองคำ
ขอสั้นๆได้ไหมคะ
อันนั้นต้องไปฟัง
ช่วยช่วย
มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยน
สั้นๆได้ไหมคะ
สั้นๆก็คือว่าต่อไปเราจะใช้เงินเนี่ยดิจิทัลเนี่ยผ่านระบบบล็อกเชนทั้งหมดโดยโดยโดยเป็นผ่าน stable coin ทั้งของอย่างที่เคยเล่าแล้วนะทั้งของอเมริกาและของจีนนะ
ค่ะ
ครับ เพราะนั้นแหละมันก็จะกลายเป็น ทองของโลกใหม่ ซึ่งคนก็หลังจากหลังจากที่มีการใช้ stable coin แล้วก็ เรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็จะเกิดมาก็จะเห็นธนาคารที่อยู่ในระบบของ ที่เราเคยทำ DeFi กันนะฮะก็จะเป็นธนาคาร หรือการกู้ยืมการประกันภัยการ ชำระ payment ต่างๆเนี่ยมันจะผ่านระบบของดิจิทัลกับระบบบล็อกเชน นะครับซึ่งมันจะเป็น chain link ที่ต่อกันไปเป็น เครือข่ายแมงมุมทั้งโลกเลยนะฮะ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับในปี สองพันสามสิบ ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้อ่ะ ถามว่าความเชื่อของ Bitcoin เนี่ย นะครับหลังจากที่ เอ ไอ มาช่วยกับ robotic ผลิตสินค้าบริการซึ่งคือ จี ดี พี ของโลกมากมายมีเงินเหลือเยอะไหมฮะ คุณจะไปเก็บที่ไหนอ่ะ คุณก็ต้องมาเก็บในสิ่งที่ สะดวกมากขึ้น นะครับทองก็จะถูก tokenize มาแล้วก็มาเก็บนะฮะจะมีศูนย์รับฝากทองเลยคุณไม่ต้องขนทองไปขนทองมาแล้วไม่ต้องไปฝากอเมริกาแล้วก็จะมีคนรับฝาก Bitcoin เนี่ยก็คุณก็สามารถจะเก็บไว้เองทองคุณก็สามารถเก็บได้เองนะ เวลาคุณ tokenize ทองเอาทองไปฝากไว้เนี่ย พอ tokenize ไปแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเอามาเก็บใน hard wallet คุณได้เหมือนกันนะ นะครับทองก็จะถูก tokenize เหมือนกันคุณก็สามารถจะเก็บไว้เองได้เหมือนกันคุณสามารถจะขนทองข้ามประเทศโดยคนไม่มีใครจับคุณเขาจะจับ hard wallet คุณเหมือนกันต่อไปเขาคงมีเครื่องสแกน hard wallet นะครับว่าคุณมี hard wallet แล้วมีสินทรัพย์อยู่ในนั้นหรือเปล่าเวลาคุณผ่านสนามบินหรือผ่านท่าเรือเหมือนกันแหละนะครับก็จะระบบควบคุม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดแบบเนี้ย มันจะเกิดแบบเนี้ยเกิดขึ้น นะครับ อันนี้ก็ เป็นไปตามเทคโนโลยีคาดการณ์ตามเทคโนโลยีตามกฎหมาย ที่ตราแล้วทั้งอเมริกาและจีนและบิกนะครับ นะครับ โลกกำลังจะเปลี่ยนเป็นโลก เอ ไอ นะครับ มันคือโลกดิจิทัลนี่แหละแต่มัน บริหารโดย เอ ไอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ